สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูน้ำฝนและโปรแกรมโยคะ Neck and Shoulder Relief นะคะ วันนี้คุณครูน้ำฝนนะคะ จะพาทุกคนมายืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าไหล่ค่ะ รวมจนถึงหลังล่างด้วยนะคะ ใครที่มีอาการปวดเมื่อยบริเวณนี้นะคะ สามารถทำตามโปรแกรมนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ท่าแรกนะคะ นั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หายใจเข้าวาดแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะค่ะ ดึงมือประกบติดกันนะคะ แล้วค่อยๆออกแรงเหยียดแขนขึ้นค่ะ สายตามองมือ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆนะคะ ประสานมือเข้าหากันค่ะ แล้วค่อยๆนะคะ เปิดฝ่ามือหงายขึ้นหาเพดานค่ะ พยายามเหยียดแขนตรงนะคะ ถ้าไหว ใครไหวอีกนะคะ พยายามให้แขนทั้งสองข้างค่ะ เลยใบหูเราไปทางด้านหลังนะคะ เก็บซี่โครงกลับมานะคะ หายใจ 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆคลายมือ หลังจากนั้นประสานกันอีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้าค่ะ พลิกฝ่ามือหงาย หายใจออกค่ะ ค่อยๆเก็บซี่โครงกลับมานะคะ ดึงแขนไปนะคะ ข้างใบหูเรานะคะ 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ ค่อยๆคลายมือนะคะ หลังจากนั้นค่ะ มือรูปถ้วยนะคะ ทางด้านขวา หายใจเข้าค่ะ วาดแขนทางด้านซ้ายขึ้นหาเพดาน หายใจออกค่ะ ค่อยๆนะคะ ใช้มือซ้ายค่ะ วางไปที่ด้านบนเหนือใบหูเรานะคะ ค่อยๆเอนต้นคอไปทางด้านซ้ายค่ะ 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าดึงลำคอกลับมาตั้งตรงค่ะ หายใจออกค่ะ หันใบหน้านะคะ ไปทางด้านซ้าย 45 องศา แล้วค่อยๆนะคะ กดคางชิดอกค่ะ ใช้มือของเรานะคะ จับไปที่กลางกระหม่อมแล้วค่อยๆ พยายามกดคางชิดอกเท่าที่ไหวนะคะ ใครอยากยืดเพิ่มนะคะ ให้เดินมือทางด้านขวาค่ะ ออกไปทางด้านขวามากยิ่งขึ้นนะคะ จนเหลือแต่ปลายนิ้วกลางนะคะ แตะพื้นเบาๆ ฟิลยืดที่ต้นคอทางด้านขวา 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ดึงลำคอกลับมาตั้งตรงค่ะ หายใจออกเปลี่ยนสลับข้างค่ะ มือซ้ายลูบถ้วยค่ะ มือขวาแตะไปที่ด้านบนนะคะ เหนือใบหูทางด้านซ้าย หายใจเข้ายืดหน้าอกขึ้นหลังตรง หายใจออกค่ะ ค่อยๆนะคะ เอนใบหูขวาค่ะ ลงไปหาหัวไหล่ทางด้านขวา ใครอยากยืดเพิ่มนะคะ ให้เดินมือทางด้านซ้ายค่ะ ออกไปทางด้านซ้ายมากยิ่งขึ้น 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าดึงลำคอกลับมาตั้งตรงค่ะ หายใจออก หันใบหน้าไปทางด้านขวาค่ะ 45 องศาแล้วค่อยๆกดคางชิดอกค่ะ หายใจเข้ายืดหน้าอกขึ้นค่ะ ตัวตรง หายใจออกค่อยๆเดินมือไต่ออกไปมากขึ้นค่ะ 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆดึงลำคอกลับมาตั้งตรงค่ะ หายใจออกค่อยๆคลายท่า หลังจากนั้นนะคะ วาดแขนทางด้านขวาไปทางด้านซ้ายค่ะ ใช้แขนทางด้านซ้ายนะคะ ขัดกับแขนทางด้านขวาค่ะ แล้วพยายามกดหัวไหล่ขวาห่างใบหูไว้นะคะ หายใจเข้ายืดหน้าอกขึ้นตัวตรง หายใจออกค่อยๆค่ะ หันใบหน้าไปทางด้านขวาค่ะ มองข้ามหัวไหล่ขวาไป 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ ค่อยๆคลายค่ะ เปลี่ยนสลับข้างค่ะ ออกแรงนะคะ เหยียดแขนซ้ายให้ตึงเท่าที่ไหว กดหัวไหล่ซ้ายห่างใบหูไว้ค่ะ 5 4 3 2 และ 1 หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆคลายท่านะคะ หลังจากนั้นค่ะ เหยียดแขนสองข้างออกมาทางด้านหน้านะคะ กระจายนิ้วมือออกให้กว้างๆเลยนะคะ และพยายามนะคะ ออกแรงผลักส้นมือนะคะ เหมือนเราผลักกำแพงนะคะ แล้วดึงหัวไหล่ห่างใบหูค่ะ 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หลังจากนั้นกำหมัดค่ะ แล้วค่อยๆแบะ 1 กำ 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ หลังจากนั้นกระจายนิ้วมือออกให้กว้างๆเลยนะคะ หายใจเข้า แบมาก หายใจออกแบน้อย เข้า แบมาก ออกแบน้อย 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พับนิ้วโป้งเข้ามาค่ะ แล้ว 4 นิ้วกำ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆนะคะ กดสันหมัดลงนะคะ แล้วค่อยๆนะคะ ดึงขึ้นไป หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้านะคะ ไปแต่ข้อมือนะคะ พยายามล็อกแขนไว้นิ่งๆ ออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกรอบสุดท้ายค่ะ คราวนี้นะคะ ค่อยๆหมุนข้อมือช้าๆนะคะ ไปแตะข้อมือค่ะ ล็อกแขนไว้นิ่งๆ ฟีลข้อมือของเรานะคะ 3 2 และ 1 ค่ะ หลังจากนั้นค่ะหมุนย้อน 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หลังจากนั้นค่ะค่อยๆคลายมือ หายใจเข้าวาดแขนสองข้างขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจออกค่ะ ลดมือซ้ายลงค่ะ สไลด์เอนลำตัวไปทางด้านข้างค่ะ ไส้เบน พยายามกดสะโพกขวาติดพื้นไว้หนักๆค่ะ แขนขวาเหยียดข้างใบหูไว้ ใครไหวนะคะ ลดข้อศอกซ้ายลงติดพื้นเลย 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับมาตั้งตรงค่ะ หายใจออกค่ะ เปลี่ยนสลับข้างสไลด์มือขวาออกไปให้สุด หายใจเข้ายืดลำตัวตรงค่ะ หายใจออกค่อยๆนะคะ งอข้อศอกลง พยายามกดสะโพกซ้ายติดพื้นไว้ 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ดึงลำตัวกลับมาตั้งตรงค่ะ ยืดลำตัวยาว หายใจออกค่ะ วางมือลูบถ้วยค่ะ ด้านหน้า สไลด์มือออกไปให้สุดเลยค่ะ แล้วค่อยๆนะคะ ผ่อนคลายศีรษะ ผ่อนคลายหน้าผากเราลงไปที่พื้นนะคะ พยายามกดสะโพกสองข้างนะคะ ติดพื้นไว้หนักๆ 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆเดินมือกลับมาช้าๆค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆคลายท่านะคะ หลังจากนั้นค่ะ เข้าสู่ท่า Puppy Pose นะคะ จิกปลายเท้าไว้ทั้งสองข้างนะคะ พยายามล็อกให้สะโพกเรานะคะ อยู่เหนือหัวเข่านะคะ แล้วเราไปแต่ลำตัวด้านบนนะคะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆเดินมือไต่ออกไปนะคะ ท่านี้จะช่วยยืด upper body นะคะ part ด้านหน้าทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่หัวไหล่นะคะ หน้าอก หน้าท้องนะคะ พยายามนะคะ เก็บซี่โครงกลับมาไว้นะคะ แล้วค่อยๆกดหน้าอกลงช้าๆนะคะ หมุนข้อศอกลงไปหาพื้นนะคะ ฟีลสะบักเราแผ่ออกกว้างนะคะ แล้วค่อยๆกดหน้าอกลง ใครไหวค่อยๆลดข้อศอกลง ใครไม่ไหวอยู่ตรงนี้นะคะ พยายาม work กับร่างกายตัวเองนะคะ จับความรู้สึกของร่างกาย หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยาว แล้วค่อยๆออกแรงกดทีละน้อยนะคะ สำรวจร่างกายของเรานะคะ สำรวจลมหายใจ ไปได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆนะคะ เดินมือทั้งสองข้างไปทางด้านซ้ายค่ะ พยายามล็อกสะโพกให้ hip square ไว้นะคะ แล้วค่อยๆ ไปให้สุดค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆ ลดหน้าอกลงนะคะ พยายามนะคะเก็บซี่โครงกลับมาเนาะแล้วหมุนข้อศอกลงไปหาพื้นนะคะ เราจะ feel ที่สะบักแล้วก็ tricep เรามากยิ่งขึ้นนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ กดหน้าอกลงช้าๆค่ะ 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าค่อยๆ เดินลำตัวกลับมาค่ะ เปลี่ยนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไปจนสุดแล้วนะคะ ค่อยๆ หายใจเข้ายืดลำตัวตรงค่ะ หายใจออกค่อยๆ กดหน้าอกลงนะคะ พยายามล็อกสะโพกให้นิ่งๆไว้นะคะ สะโพกไม่เบี้ยวนะคะ feel ยืดไปที่ลำตัวนะคะ ด้านข้างฝั่งทางด้านซ้าย 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆ เดินมือกลับมา หายใจออกค่ะ ค่อยๆ นะคะ เดินมือสองข้างค่ะ ให้อยู่ใต้หัวไหล่เรานะคะ จิกปลายเท้าไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าท่า cat cow กัน หายใจเข้าค่ะ แอนอกแอนท้องค่ะ สายตามองขึ้นหาเพดาน ดึงหัวไหล่ห่างใบหู หายใจออกค่ะ โก่งหลัง โก่งสะบักคางชิดอก หายใจเข้าค่ะ แอนอกแอนท้อง หายใจออกโก่งหลังโก่งสะบักคางชิดอก หายใจเข้าค่ะ แอนอกแอนท้อง หายใจออกค่ะ โก่งหลังโก่งสะบักคางชิดอก หลังจากนั้นค่ะ ค่อยๆ กลับมาตรงกลางนะคะ อยู่ในท่า neutral spine นะคะ หลังจากนั้นค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆโลเดินมือสองข้างมาทางด้านหน้า แล้วค่อยๆโลหัวไหล่อยู่เหนือข้อมือนะคะ แล้วค่อยๆ ลดสะโพกต่ำลง อยู่ในท่า upward facing dog ค่ะ ดึงหัวไหล่ห่างใบหูไว้นะคะ มือสองข้างกดพื้นไว้หนักๆ ค่อยๆ เงยหน้าขึ้นไปหาเพดาน หายใจออกค่ะแมวหน้าท้องค่ะ ถอยสะโพกไปทางด้านหลัง วนก้นกบลงไปหาพื้นนะคะ แล้วค่อยๆ ลดสะโพกลงไปหาส้นเท้าอยู่ในท่าหมอบกราบ Child Pose หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆ โก่งหลังโก่งสะบักนะคะโล้หัวไหล่อยู่เหนือข้อมือนะคะ เป็นเวฟนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆ ลดสะโพกต่ำลง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกขมแมวหน้าท้องค่ะ ค่อยๆนะคะ ส่งสะโพกไปทางด้านหลัง ดึงสะโพกนะคะ ติดกับส้นเท้าอยู่ในท่าหมอบกราบชาวโพส อีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้าโกงหลังโกงสะบักนะคะ แล้วค่อยๆ หัวไหล่อยู่เหนือข้อมือค่ะ แล้วลดหน้าท้องลดสะโพกต่ำลง หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆ ถอยสะโพกกลับไป ชาวโพส จากตรงนี้นะคะ ดึงลำตัวกลับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ให้พอมีช่องว่างนะคะ หลังจากนั้นสอดแขนทางด้านขวาค่ะ ใต้รักแร้ซ้ายนะคะ ไต่มือไปให้สุดเท่าที่ไหวนะคะ คว่ำฝ่ามือไว้นะคะ ให้หัวไหล่ทั้งสองข้างนะคะ เสมอกันนะคะ shoulder square ไว้ คว่ำหน้าอกลงนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆลดหน้าท้องลงไปนะคะ หาต้นขา แล้วค่อยๆใช้น้ำหนักลำตัวของเรานะคะ กดไปที่หัวไหล่ทางด้านขวา 5 ฟิลหัวไหล่ขวายืด 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆดึงแขนกลับมาค่ะ เหยียดแขนออกไป เปลี่ยนสลับข้างค่ะ แขนซ้ายค่ะ สอดไปใต้รักแร้ขวานะคะ แล้วค่อยๆกดหน้าอกลง หัวไหล่ซ้ายห่างใบหูไว้นะคะ หัวไหล่สองข้างของเรานะคะ ความเท่าๆกัน 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆเหยียดแขนกลับออกมา หายใจออกค่ะ ค่อยๆคลายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ จากตรงนี้ให้ทุกคนค่ะ ค่อยๆกดข้อศอกลงไปที่พื้นนะคะ ให้แน่นๆเลยนะคะ มือกับข้อศอกนะคะ เป็นเส้นตรงเส้นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ฟีลไปที่สะบักเราแผ่ออกนะคะ อันนี้คือสะบัก ชิดกับใบหูเนาะ หัวไหล่ห่างใบชิดใบหู ให้ทุกคนนะคะ โฟกัสพยายามดึงหัวไหล่ ห่างใบหูโดยการกดข้อศอกลงไปที่พื้นหนักๆนะคะ แล้วแผ่สะบักให้กว้างๆนะคะ หายใจเข้าค่ะ กดข้อศอกไว้แล้วค่อยๆโล้ลำตัวขึ้นลงค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ feel สะบักของเราทำงานนะคะ กดข้อศอกไว้หนักๆ กด forearm เราไว้หนักๆนะคะ หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกรอบสุดท้าย คราวนี้วางหลังเท้าราบค่ะ แล้วค่อยๆนะคะ ดึงสะโพกของเราทับส้นเท้าอยู่ในท่าหมอบกราบ Child Pose ค่ะ ให้ทุกคนนะคะโฟกัสไปที่ข้อศอกนะคะ ตอนนี้ข้อศอกเราอยู่ที่พื้นเนาะ ให้ค่อยๆนะคะ หายใจเข้าค่อยๆยกข้อศอกลอยขึ้นจากพื้นค่ะ เราจะ feel การทำงานที่แขนของเรามากยิ่งขึ้น feel ไปที่ต้นแขนด้านหลังทำงานนะคะ สะบักของเรายืด หัวไหล่ห่างใบหู 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะโล้ลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ จิกปลายเท้าทั้งสองข้างนะคะ แล้วค่อยๆค่ะ ส่งสะโพกขึ้นสูงในท่า downward facing dog ค่ะ ใครรู้สึกตึงต้นขาด้านหลังให้งอเข่าไว้ก่อน แล้วค่อยๆเปิดส้นเท้าสลับข้างซ้ายขวาค่ะ ยืดแฮมสตริงกันนิดหนึ่ง 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆ พยายามนะคะ กดส้นเท้าลง ใครไม่ไหวนะคะ ยกส้นเท้าขึ้นได้ งอเข่าไว้ พยายามออกแรงเหยียดแขนสองข้างนะคะ หมุนหลังแขนเข้าหากัน 5 4 ใครไหวค่อยๆ เหยียดขาสองข้างตึง 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าค่อยๆ เดินมือทั้งสองข้างค่ะ มาหาส้นเท้าเรา หลังจากนั้นนะคะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆค่ะ ดึงมือทั้งสองข้างนะคะ สไลด์ขึ้นมาตามหน้าขาเรา หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะมือพนมประกบกันซ้ายตามองมือ หายใจออกค่ะ ค่อยๆ ลดมือลงค่ะ ผ่านใบหน้าลงมาที่กลางอก หลังจากนั้นนะคะ หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้นหาเพดานอีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจออกค่ะ งอข้อศอกนะคะ Cactus Arm ค่ะ เปิดหน้าอกขึ้นค่ะ แอนหลังค่ะ สายตามองขึ้นหาเพดาน หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆนะคะ เก็บ หน้าท้องค่ะ แล้วออกแรงเหยียดแขนกลับขึ้นไปอีกหนึ่งรอบ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ แอนอกแอนท้องค่ะ งอข้อศอกค่ะ แคคตัสอาร์ม สายตามองขึ้นหาเพดาน หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ เก็บซี่โครงกลับมาค่ะ ม้วนก้นกบลง แล้วค่อยๆ เหยียดแขนสองข้างขึ้นไปหาเพดานอีกหนึ่งรอบ รอบสุดท้ายนะคะ งอข้อศอกค่ะ แอนอกแอนท้องค่ะ สายตามองขึ้นหาบนเพดานนะคะ ความรู้สึกนะคะ เหมือนมีคน ดึงหน้าอกเราขึ้นไปหาเพดานนะคะ ให้ทุกคนนะคะเขม่าหน้าท้องไว้เล็กน้อย เกร็งหน้าท้องไว้เล็กน้อย 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หน้าอกของเรายังคงแอนไว้แบบนี้นะคะ วาดแขนทั้งสองข้างค่ะ ไปทางด้านหลัง มือจับประสานกันนะคะ ที่ด้านหลัง สะโพก หายใจเข้าค่ะ หมุนหัวไหล่ขึ้น หาเพดานแล้วค่อยๆ กดหัวไหล่ทั้งสองข้างลงค่ะ ให้ทุกคนนะคะ ออกแรงหนีบข้อศอกเข้าหากันนะคะ พยายามยืดหน้าอกไว้หายใจเข้าค่ะ หายใจออกนะคะ ออกแรงจากต้นแขนนะคะ ค่อยๆ เหยียดแขนออกช้าๆนะคะ เท่าที่ไหวนะคะ ใครรู้สึกตึงมากงอไว้แบบนี้ได้นะคะ แค่ ให้เราเหมือนพยายามออกแรงเหยียดนะคะ แล้วพยายามออกแรง บีบมือนะคะ ให้ชิดติดกันไว้นะคะ ฟิลยืดไปที่หัวไหล่และหน้าอกเราเปิด 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้ายังคงแอนอกแอนท้องไว้ หายใจออกค่อยๆก้มพับลำตัวลงค่ะ งอเข่านะคะ ดึงหน้าท้องติดกับต้นขาค่ะ ใครรู้สึกตึงแล้วอยู่ตรงนี้นะคะ ใครไหวไปต่อค่อยๆออกแรงเหยียดแขนช้าๆ เหมือนเรานะคะ พยายามจะครอส แขนของเรานะคะ ข้ามศีรษะเราไป ใครไหวอีกนะคะ ค่อยๆออกแรงเหยียดขาสองข้างช้าๆค่ะ ออกแรงจากต้นขาเรา ทิ้งศีรษะลงไป 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ค่อยๆงอข้อศอกกลับมาช้าๆค่ะ หายใจออกค่อยๆวางมือลง หลังจากนั้นค่ะ เดินมือกลับไปนะคะ เข้าสู่ท่า Downward Facing Dog อีกหนึ่งรอบค่ะ ค้างที่ท่า Downward Facing Dog ค่ะ 5 ลมหายใจ ใครตึงแฮมสตริงนะคะ งอเข่าไว้ก่อนได้ ใครไหวนะคะ เหยียดขาตึงเลย อยู่ในท่านี้ค่ะ 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หลังจากนั้นงอเข่าลง วางหลังเท้าราบค่ะ อยู่ในท่าหมอบกราบ Child Pose 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หลังจากนั้นให้ทุกคนวางข้อศอกลงไปนะคะ ที่พื้น กด forearm ไว้หนักๆ กระจายนิ้วมือออกให้กว้างๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ลดลำตัวกลับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ กดข้อศอกไว้ ดึงหัวไหล่ห่างใบหูนะคะ option แรกนะคะ ใครที่รู้สึกตึงหัวไหล่มากนะคะ ให้เอามือจับประสานกันแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากยืดหัวไหล่เพิ่มนะคะ ให้ กระจายนิ้วมือออกให้กว้างๆค่ะ แล้วค่อยๆวางมือในลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้คือ option ที่ 1 สำหรับคนตึงหัวไหล่มากนะคะ อันนี้คือ option ที่ 2 สำหรับคนที่มีความยืดหยุ่นของหัวไหล่ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้ทุกคนจิกปลายเท้าทั้งสองข้างนะคะ กดข้อศอกไว้หนักๆค่ะ แล้วค่อยๆยก หัวเข่าลอย ชูสะโพกขึ้นไปหาเพดานสูงๆเลยนะคะ แล้วออกแรงข้อศอกนะคะ ดันหาพื้นค่ะ มุดศีรษะลงไปนะคะ ด้านหลัง ส่วน option นะคะ คนที่จับมือประสานนะคะ ทำคล้ายๆกันเลยค่ะ นะคะ แล้วเราออกแรงนะคะ กดน้ำหนักไปที่ข้อศอก แล้วก็มือเรา 3 จุดหนักๆ แล้วค่อยๆค่ะ มุดศีรษะลงไป feel ยืดไปที่หัวไหล่เรา 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ ค่อยๆวางลง วางหลังเท้าราบค่ะ พักอยู่ในท่า Child Pose สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกันอีกหนึ่งรอบ 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ เดี๋ยว เราจะกลับขึ้นมาทำอีกหนึ่งรอบนะคะ เวลาเราฝึกนะคะ สังเกตสะบักเรานะคะ เวลาที่เรายกสะโพกขึ้นไปนะคะ พยายามให้ อันนี้คือหัวไหล่ อยู่ชิดกับใบหูใช่ไหมคะ อันนี้คือสะบักเข้าหากันเนาะ พยายามแผ่สะบักออกกว้างๆนะคะ แผ่สะบักออกให้กว้างๆนะคะ ให้เรามีสเปซนะคะ ระหว่าง หูกับ หัวไหล่ของเรานะคะ แยกห่างออกจากกัน เราจะฟิล ยืดไปที่หัวไหล่มากยิ่งขึ้นนะคะ สะบักทำงานนะคะ แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราทำอีกหนึ่งรอบนะคะ ใครไหวนะคะ forearm ได้เลย ใครไม่ไหวมือประสานกันนะคะ หายใจเข้าจิกปลายเท้าค่ะ แล้วค่อยๆนะคะ ส่งสะโพกไปทางด้านหลัง ออกแรงนะคะ หมุน ให้สะบักของเราแผ่ออกนะคะ แล้วมุดศีรษะ ไปนะคะ ลอดใต้แขนเราไปเลย 5 คลายตึงแฮมงอเข่าไว้ได้ 4 3 2 และ 1 ค่ะ ค่อยๆวางลง โอเค วางหลังเท้าราบค่ะ อยู่ในท่าหมอบกราบชาวโพสนะคะ คราวนี้ให้ทุกคนค่ะ เอามือนะคะ มาไว้ด้านข้างลำตัวแล้วค่อยๆค่ะ หันศีรษะไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เราจะได้ผ่อนคลายหัวไหล่กัน 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ค่อยๆ ดึงลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ นอนคว่ำ เดี๋ยวเรามายืดหัวไหล่กันนะคะ ให้ทุกคนวางศอกลงนะคะ แล้วสอดแขนทางด้านขวาค่ะ ลอด ใต้รักแร้ทางด้านซ้ายค่ะ หลังจากนั้นวาดแขนทางด้านซ้ายค่ะ ไปทางด้านขวา อยู่ในลักษณะที่ไขว้กันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นจิกปลายเท้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆค่ะ ดันลำตัวนะคะ ยกลำตัวขึ้นค่ะ ให้หน้าอกเรานะคะ ทับไปที่แขนเรามากยิ่งขึ้นค่ะ ฟิลยืดที่หัวไหล่ 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ ค่อยๆคลาย หลังจากนั้นเปลี่ยนสลับข้างค่ะ แขนซ้ายอยู่ด้านในนะคะ แขนขวาอยู่ด้านนอกค่ะ เหยียดออกไปให้สุดเลย จิกปลายเท้าแล้วนะคะ ค่อยๆค่ะ ดึงให้หน้าอกเรานะคะ ทับกับ แขนเราให้ได้มากที่สุดค่ะ ฟิลยืดที่หัวไหล่ 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ ค่อยๆคลาย หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนนอนหงายค่ะ เดี๋ยวเรามายืด บิดทวิสต์กันนิดหนึ่ง ดึงลำตัวนะคะ ขยับชิดไปที่ขอบเบาะทางด้านขวาค่ะ เหยียดแขนขวาออกมานะคะ เหยียดแขนซ้าย เหยียดขาซ้ายออกไป หลังจากนั้นค่ะ ค่อยๆวางฝ่าเท้าทางด้านขวานะคะ ไปที่ต้นขาทางด้านซ้ายค่ะ ใช้มือซ้ายจับเหนือหัวเข่าขวาหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆนะคะ ปิดทวิตลำตัวไปทางด้านซ้ายค่ะ สายตามองไปที่มือทางด้านขวา พยายามกดหัวไหล่ขวาติดพื้นไว้ 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ดึงลำตัวกลับมาตั้งตรง หายใจออกค่ะ ค่อยๆคลายท่านะคะ คราวนี้ขยับสะโพกนะคะ ชิดไปที่ขอบเบาะทางด้านซ้ายค่ะ เหยียดขาขวาตึง วางฝ่าเท้าซ้ายเหนือต้นขาทางด้านขวาค่ะ มือทางด้านขวานะคะ จับไปที่หัวเข่าซ้ายหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆนะคะ พลิกลำตัวนะคะ ทวิสต์ลำตัวไปทางด้านขวานะคะ สายตามองมือทางด้านซ้ายค่ะ 5 4 3 2 และ 1 หายใจเข้าค่ะ ดึงลำตัวกลับมาตั้งตรง หายใจออกค่ะ ค่อยๆคลายท่า หลังจากนั้นค่ะ ค่อยๆดึงเข่าเข้ามากอดนะคะ กลิ้งหลังไปมานะคะ ขึ้นลง กลิ้งลำตัวขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะ โยกไป หลังจากนั้นค่ะ ดึงลำตัวกลับลุกขึ้นมานั่งค่ะ อยู่ในท่าขัดสมาธิ หายใจเข้าค่ะ วาดแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะค่ะ ดึงมือพนมประกบกันค่ะ ลดผ่านใบหน้าลงมาที่กลางอก ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมฝึกโยคะในวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีกลับไปค่ะ ซึ่งโปรแกรมในวันนี้นะคะ เผาผลาญแคลอรี่อยู่ที่ 100 ถึง 150 แคลอรี่ค่ะ แล้วเจอกันในโปรแกรมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ